กราบสวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ พีอาร์ซี นะครับวันนี้นะครับก็จะมาต่อ EP นะครับหลังจากที่ทำคลิปอัพคอม 1,000 บาทไปในคลิปก่อนครับวันนี้ก็มีงบ 5,000 เอ้ยมีงบ 500 บาทนะครับ ก็วันนี้ก็คลิป EP นี้ก็ได้อัพเป็น SSD เข้ามานะครับหลังจากที่ผมใช้ฮาร์ดดิสก์ไปหลายศตวรรษนะครับวันนี้ก็ได้เปลี่ยนมาเป็น SSD สักทีนะครับ ตอนนี้เราก็จะมารีวิว ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะครับหลังจากอัพ SSD ไปนะครับก็ ไปดูในเกมกันเลยนะครับ นี่นะครับเราก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับ อยู่คนเดียวก็จะประมาณนี้นะครับ frame rate นี่นะครับก็จะมีกระชาก frame rate กระชาก frame rate ดึงบ้างนะครับแต่ก็ไม่กระตุกมากนะครับก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปลองขี่รถกันเลยนะครับ ถ้าทุกคนอยากรู้ความแตกต่างของ คลิปนี้หรือว่าอัพ SSD ไปนะครับ SSD กับ Hard Disk อ่ะมันมีผลมากนะครับผมบอกให้ไปดูไอ้คลิปล่าสุดนะครับที่ผมลงไปนะครับที่อัพคอมงบ 1,000 นะครับ ก็แล้วก็มาดูคลิปนี้นะครับ ตอนนั้นผมยังใช้ ฮาร์ดดิสก์อยู่นะอันนี้ผมเปลี่ยนมาใช้ SSD แล้วดูความแตกต่างนะครับ ดู frame rate นะ frame rate อาจจะต่ำนะครับแต่ไม่กระตุกเลยนะ เล่นได้สบายๆนะ frame rate ต่ำไม่กระตุกก็สำหรับผมก็โอเคแล้วนะครับ นี่ครับแบบว่ามันไม่กระตุกอ่ะมันก็เล่นได้อ่ะมันไม่หงุดหงิดครับ แต่มันจะหน่วงๆสำหรับผมสบายครับรับได้ นะครับ frame rate ก็จะประมาณนี้กระชากกระชากบ้างนะครับ แต่ถ้า ตอนที่ผมใช้ฮาร์ดดิสก์คือเล่นไม่ได้เลยนะแบบนี้คือขี่แรงๆไม่ได้เลยนะแบบกระตุกมากนะครับ กระตุกแบบเล่นไม่ได้อะกระตุกจน crash อะ crash ออกเกมอะ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะ อุ้ย ขอโทษด้วยเด้อพี่ชาย นี่นะครับเล่นได้สบายนะขี่เนี่ย ทุกคนลองย้อนกลับไปดูคลิปไอ้นั่นนะคลิปที่ล่าสุดของผมนะความแตกต่างขนาดแบบมันเป็นประเทศที่ลื่นผมคิดว่าลื่นแบบลื่นอะ ลื่นสุดแล้วประเทศไอทีเฮดบ็อกซิ่งอะครับผมขี่แค่มอเตอร์ไซค์อะ มอไซค์อะยังกระตุกเลย นี่ครับ ประมาณนี้นะ แต่ให้ดูการตั้งค่านะครับแต่ให้ดูการตั้งค่านะ การตั้งค่าจะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับดูเลย โหลดแมปนี้ผมแนะนำให้เปิดนะครับมีผลนะครับมีผลต่อการแบบเล่นด้วย normal หมดเลยนะครับอันนี้ ผมจะปรับแบบว่า very high ผสม high ก็ได้นะครับแต่ว่า มันจะFPS มันจะ30 40นะครับมันจะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่แต่มันก็เล่นได้นะเดี๋ยวผมลองปรับไอ้นี่ให้ดูนะเงาเป็น high นะครับ แบบเงาไฮ เล่นได้นะครับเนี่ย ดู แต่มันจะมีนิดนึงอะกระตุกนิดนิดนึงอะขัดนิดนึงอะครับ แต่ไม่กระตุกแบบกระชากนะแบบ FPS กระชากไม่มีนะครับ ลองขับออกนอกมานะครับ ตก map นะครับตก map ไม่ตกเลยนะครับหลังจากอัพ SSD มาไม่เคยตก map มาเลยแต่อัพไปดูคลิปไอ้นั่นนะครับคลิปที่โอ้พูดหลายรอบแล้วคลิปนั่นแหละครับคลิปล่าสุดครับ ขนาดแบบขี่แบบ ไม่ค่อยแรงอ่ะ ยังตก map เลย แบบว่าไม่ค่อยมีคนในประเทศนะครับยังตก map เลย คลิปนี้นะครับแบบว่า สบายครับไม่มีตก map นะครับเนี่ย ขี่ได้สบายสบายเลยในเมืองก็ชิวๆนะครับ ถึง FPS จะไม่เยอะนะครับแต่ว่าเล่นแบบว่า เล่นแบบไม่หงุดหงิดอะไม่กระตุกอะครับ เล่นแบบ FPS น้อยก็จริงนะ ครับ ก็จะมาเทสให้ดูประมาณนี้นะครับว่าการที่เราแบบว่าไอ อัพ SSD ไปเนี่ยมันมี ผลมากแค่ไหนครับ คนที่ใช้ฮาร์ดดิสก์เล่นก็ มันไม่ได้แล้วครับแบบว่ามันฮาร์ดดิสก์มันไม่ไหวแล้วสำหรับ Fivem นะ ผมแนะนำให้เป็น SSD ขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็น M.2 ก็ยิ่งดีเลย ขับให้ดูนะครับตรงคนเยอะๆผมยังไม่เจอคนเยอะๆเลยอ่ะ เดี๋ยวไปตรงที่คนเยอะๆนะครับ กระดาษกลางเลยนะครับน่าจะหน่วงสุดละในแมปนะ สำหรับผมนะ นี่ครับ ไม่กระตุกเลยนะ เราจะลองไปเล่นเข่าให้ดูนะทุกคน เล่นเข่าให้ดูมันจะเป็นไง นี่นะครับเราก็จะมาเล่นเข่าให้ดูนะครับ เหินสัก 2-3 รอบให้ดูนะ ว่าจะ ไหวหรือเปล่าว่าจะเหินสบายได้ไหม นี่ครับก็ โอ้ยผมก็เล่นเขาไม่ค่อยเก่งนะ นี่ครับ อี รถไม่น่าไหว นี่นะครับ เห็นไต่เข่าสบายๆเลยนะ ไม่มีกระตุกนะ โห รถไม่น่าไหวว่ะผมดูทรงแล้ว ก็ คลิปนี้นะครับก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ